ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก เก้า หก แปด เก้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ดิฉันรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และตอนนี้ถึง
เป็นวันที่ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานะครับท่านได้กรุณาเชิญพวกเรามาร่วมนะครับในการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเมื่อสักครู่ทางเจ้าหน้าที่เอาสคริปต์มาให้ผมดูนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะเดินเข้ามากับพี่ดำรงยังบอกว่านี่ตกลงเป็นงานวันจริงหรืองานวันแถลงข่าวกันแน่นะครับยังสงสัยอยู่เพราะว่านะครับสำหรับการจัดกิจกรรมงานวันประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้นั้นทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆรวมทั้งบริษัทเราก็มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยว
ยกอบจ ต่อเลยนะครับเราจะได้ รับฟังนะครับ ทั้งราษฎรอาวุโสผู้ทรงคุณวุฒิของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณอาดำรงพุทธานะครับออกจากบ้านจากกรุงเทพตั้งแต่ตีสี่ตีห้าตั้งใจเป็นคนแรกนะครับ นะ ตั้งแต่เข้ามาอยู่พ่อเมืองกรุงเก่านี่ขยันไม่เคยหยุดเลย นะโอเคลูกไปเจริญเจริญนะ เอาไป นะ ไม้ชุบแล้ว ไปก่อนลูกก่อน คนดีศรีอยุธยาอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ตั้งใจมาพบพวกเราชาวพระนครศรีอยุธยาในการจัดงานมหาสงกรานต์กรุงเก่าประจำปีนี้นะครับ อ่า เอา
มากเลยค่ะสำหรับการแสดงของน้องเหลือมบางเล็กค่ะในชื่อชุดของมหัศจรรย์เบญจกายค่ะ และในส่วนของการแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ
แน่ใจว่าสมัครที่อยุธยาจะสอบตกหรือเปล่านะครับ เป็นเจ้าของหนังสือคู่สร้างคู่สมที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย คนไทยรู้จักทุกคนเป็นชาวอยุธยาทั้งสิ้น ผมเกิดที่เกาะเมือง ปัจจุบัน บ้านที่เกิดอยู่ตรงกันข้ามกับวัดตึก ผมเลยเรียนโรงเรียนวัดตึก ผมเป็นมุสลิมที่มีความเข้าใจในวัฒนธรรมประเพณีของพุทธศาสนาเป็นอย่างดี เพราะบ้านผมแวดล้อมด้วยวัด วัดพรหมนิวาส วัดสารปูน วัดพนมยงค์ แล้วก็วัดตึก เด็กๆก็เตะฟุตบอลเล่นอยู่ที่สนาม วัดตึกของ กระทรวงการต่างประเทศ คืออย่างนี้ครับ บ้านเวียงเหล็กผมที่อยู่ดูแลที่บ้านเวียงเหล็กของผมที่อยุธยาตอนนั้นยังไม่ได้เป็นบ้านเวียงเหล็ก เป็นบ้านพักอย่างเดียว ปตททุกคืนก็จะได้นำเสนอโฆษณา
อาดำรงพุทธาเลยครับต่อไปเลยครับไม่เสียเวลาครับพี่สาวใหญ่ท่านนายกตลอดกาล ท่านสมทรงพันเจริญวรกุลนะครับ ท่านนายกอบจใช่เลยครับถ้าไม่ได้คนนี้งานไม่ยิ่งใหญ่แน่นอนครับ
อ่าคือคิดว่าแนวการแถลงข่าวประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่สำคัญของประเทศไทยเราที่สื่อถึงความ อบอุ่นนะคะของชุมชน เป็นที่ เป็นที่น่าชื่นชมและชมเชยทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาจะเป็น แม่งานใหญ่เป็นหลักนะคะพวกเราก็มาเสริมเติมให้เต็มค่ะในด้านทุกๆ
อะไรคือผมกังขามานานแล้วว่าเวลานักมวยไทยจะไปแข่งกีฬาโอลิมปิกเนี่ย จะต้องไปโคราชและไปไหว้นะครับขอบคุณครับ
ครับคุณอาครับอ่าต่อไป
วัฒนธรรมอย่างหนึ่งของไทยเรานะคะแล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกที่จับต้องไม่ได้นะคะรวมไปถึง พื้นที่ของพระนครศรีอยุธยาก็เป็นมรดกโลกด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเหล่านี้ค่ะทางกรมศิลปากรเนี่ย เล็งเห็นถึงความสำคัญของพื้นที่แล้วก็การบริหารจัดการถึงแม้ว่าเราจะมี ภารกิจแต่ทางท่านอธิบดีกรมศิลปากรท่านพนมบุตรจันทรโชติเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาเป็นอันดับแรกในในภารกิจสำคัญอันหนึ่งของประเทศเราตอนนี้ก็คือในเรื่องของการต่อยอดนะคะในเรื่องของ เนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถชมความงดงาม บรรยากาศของโบราณสถานได้ อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันและก็ตลอด
พลตำรวจตรีนฤนาถ พุทธสงฆ์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ขออนุญาตเรียนท่านอาดำรงนะฮะ ตัวจริงเสียงจริงเพิ่งเคยเห็นนะฮะ เพราะว่าผมเป็นคนลพบุรี นะครับและผมส่งหนังสือพิมพ์มาตลอดก่อนมาเป็นตำรวจก็ส่งคู่สร้างคู่สมเล่มมาสิบบาทในสมัยนั้น นะฮะก็ส่งมาตลอดเพิ่งเห็นตัวจริงเสียงจริงวันนี้เอง นะครับ ผมน่าจะเป็นทหารเก่ากรุงศรีอยุธยาในสมัยพระนารายณ์มหาราช นั้นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย ในเรื่องของงานจราจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยผมอยู่ที่นี่นาน ผมรู้ปัญหาเข้าใจปัญหาและมีวิธีการแก้ไขปัญหา นั้นขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นใน เชื่อมั่นในตัวหน่อยผมเชื่อชื่อหน่อยเชื่อมือหน่อย
อย่างแน่นอนค่ะเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันค่ะ
เดี๋ยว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 เด็กๆเดี๋ยว
เป็นลำดับขั้นตอนของการเยี่ยมชมรับชมกิจกรรมแสดงดนตรี ร่วมสมัยการก่อน
ดีไซน์และสาธิตขนมโบราณแล้วก็อาหารด้วยค่ะเรามีบูธอาหารสาธิตนะคะของแต่ละโรงเรียนนะคะที่
รอรับท่านประธานรอรับคณะผู้บริหารนะครับที่จะ
อ่ารอรับใช่ใช่ใช่ มองมองรู้เลยว่าเนี่ยตัวจี๊ดประจำโรงเรียนคือหน้าตายังไงนะคะแหมจัดเต็มจัดเต็มจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบ
จะลงมาเยี่ยมชมนะครับ โอ้โห ในส่วนของลานด้านล่างนี้นะครับก็มีหลากหลายกิจกรรมนะครับ
ตามมาด้วยนะคะเรามีสาธิตการทำขนมฝอยทองด้วย ค่ะ
นี่ครับมีขนมฝอยทองนะครับขนมฝอยทองหรือว่า
นะคะ
เป็นไข่นะครับผสมน้ำตาลนะเป็น
อ่าเป็นเครื่องมงคลด้วย
จากประเทศโปรตุเกสนะครับโปรตุเกส
อ่าจากโรงเรียนเทศบาลวัดเสียงค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวสปอนเซอร์ยาอมต้องเข้าเราแล้วแหละ เพราะว่าเราใช้เสียงเยอะเหลือเกิน
ช้างเล่นน้ำแล้วครับ ตัวมาแล้วครับ